เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Yu-Gi-Oh! Duel Link ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นวิธีหาเพชรนะครับผม อย่างแรกครับคือการล็อกอินนะครับผม แต่ตอนเช้าผม กดเข้าเกมมันแหละ ก็ล็อกอินในวันที่กำหนดครับ ก็จะได้เพชรมานะครับผม ต่อไปอย่างที่สองคือ Mission Stage นะครับ กดไปที่ World ครับ มันจะเป็นภารกิจนะครับผมให้เราเคลียร์นะ ก็จะได้เพชรมาทุกครั้งที่จบ จบ stage นะครับผม เล่น stage เสร็จนะ ก็ทำภารกิจไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Special Stage นะครับผม ก็ลองทำภารกิจตามนี้ครับผมนะ อัพเลเวล ของสึนามิให้เป็น สามสิบ นะครับผม อะไรพวกนี้นะ ต่อไปก็อีเวนต์ครับผม มันจะมีแจกบางครั้งนะ ก็ภารกิจตรง stage ตรงนี้ อย่างที่สามก็ rank ครับผม เล่น rank เนี่ยมันจะได้เพชรด้วยนะผม ชนะ ตามที่กำหนดนะครับผม นะ กดไปที่ Detail Repart ครับ ก็จะได้ตั๋วด้วยนะ นี่ชนะกี่ครั้ง รู้สึกจะตันหนึ่งร้อยใช่ไหม อ่า ตันหนึ่งร้อยครับผม ก็เพชรจะเพชรจะสิ้นสุดที่เก้าสิบสี่นะ ถ้าใครไม่ซีก็ เก้าสิบสี่ก็พอละ แล้วก็ rank เลื่อนขั้นจนไปถึง King of Game นะครับผมก็ได้เพชรตามนี้เลยนะ โอเค ตรง rank ไม่มีละ ต่อไปก็จะเป็น จุดหาเพชรง่ายๆครับผม ในการทำ เทคนิคนะครับผม การเรียนเทคนิคต่างๆ เขาจะสอนอยู่ในหมวดตรงนี้ครับผมนะ ก็จะได้การ์ดมาด้วย เนี่ย อันนี้คือรับไปแล้ว เราจะมีเทคนิคเล่นการ์ดต่างๆนะครับผม แล้วก็ ส่วนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเอา deck มาเล่นนะครับผม ถ้าเล่นชนะก็จะได้เพชรมานะครับผม นี่มี deck ตั้งเยอะตั้งแยะครับ บอกเลยว่าเบื่อเบื่อ deck ที่ตัวเองจัดก็มาเล่นตรงนี้ครับผม มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีเพชร <laughs> ให้ด้วยนะ เออ เยอะด้วย ต่อไปก็เป็นการอัพเลเวลครับ นี่นะครับผม อัพเลเวลก็จะมี บอกคล้ายๆ login เลยครับผม มาเล่นถึงเวลไหนถึงจะได้เพชรนะ หรือว่าของต่างๆนะ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ map ต่างๆนะครับผม กดไปที่น้ำพุครับ อันนี้ไม่มีนะครับผม นะ โคมไฟก็กดตรงโคมไฟนะครับผม มันเป็นแบบนี้ทุก map นะ เออ อันนี้น่าจะมีเนี่ย drop เพชรเป็นหนึ่งเพชรแต่มันกดไม่ได้ตลอดครับต้องรอ ไม่รู้กี่ทีไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เว้นช่วงหนึ่งอะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าดูคนอื่นเขาสู้กันนะครับผมนะแล้วก็จะได้รับมาห้าเพชรนะ วันนี้มันได้วันละหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วกด speed ได้นะผมแต่ถ้ากดออกก่อนเนี่ยมันจะไม่ได้นะ ต้องดูให้จบนะครับ เอาเปิดเวทอะ หมอบสองใบยังไม่รู้เลยว่า deck อะไรฝั่งนู้น deck ไก่อาชัวร์ นี่ deck อะไรอ่ะ เฮ้ย Evil Eye deck นอก meta ว่ะ อันนี้ deck meta นะ แต่ว่า มันเป็นแบบบ้าพลัง โอ ที เค ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกไก่อาเนี่ย เอาว่ะ deck นอก meta กับ deck meta กันยังนะ ปุ๊บ เอ็กซีละ ดูได้ไหม เขาระเบิดทิ้งอะ เปลี่ยนเวสนามครับผม Evil Eye โอ้ฝั่งนู้นมีแต่การ์ด โอ้โห อย่าบอก monster มีใบเดียว แต่ฝั่งนี้เปิดแล้วอ่ะเอาดิ พอร์ต Exceed ก็จะบวกไปอีกตัวละสามร้อยฮะ เอามีการ rank up เพราะผม rank up สองขั้นเอาจบไหมเนี่ย จบฮะ เรียบร้อย เป็นไงเด็กนอก meta เด็กนอก meta ยังเก่ง แต่ฝั่งฝั่งนู้นบนมือน่าจะเน่าด้วยเห็น เพราะว่าไก่อาเนี่ยมันต้องใช้เวทฟิลนะ เนี่ยเวทฟิล แต่เขาไม่เห็นใช้เลยแก โอเคครับพอดูจบก็ได้มาห้าเพชรนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคืออีเวนต์ครับผม เมื่อก่อนอีเวนต์เกมนี้จะไม่ค่อยเยอะมากแต่รู้สึกว่า จะมาทีๆแล้ว เนี่ยก็จะแจกเพชรนะครับผมนะ แต่ละอีเวนต์ก็ไม่เหมือนกันนะแต่อีเวนต์นี้มันแจกแบบเล่นให้ชนะแต่บางอีเวนต์ก็เก็บแต้มเอานะครับผม ว่าครั้งที่มีบล็อกสุ่ม นะครับผมมาใหม่ ไม่ใช่บล็อกพิเศษนะ เอาเอา เอาเอาเน็ตเน็ต เป็นบล็อกพวกนี้นะผมบล็อกสุ่มเท่านั้นนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะบล็อกสุ่มเท่านั้นนะแล้วเขาจะแจกให้ห้าร้อยเพชรนะครับผมนะทุกครั้งที่มีบล็อกใหม่เข้ามา โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแค่นี้นะจบ จบง่ายๆแบบนี้แหละ